ทุกวันนี้ที่เกดมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ย ก็มีกลุ่ม LGBTQ+ กลุ่มหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เกดมาอยู่จุดนี้ได้ให้เกดได้สามารถมีพื้นที่ที่จะเป็นตัวของตัวเอง
ความเท่าเทียมคือความเท่าเทียมปากบอกว่าเท่าเทียมแต่การกระทำมันยังไม่เท่าเทียมค่ะคือเราอยากให้คำพูดกับการกระทำอ่ะมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีตัวตนในสังคมนี้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับ ทุกๆคนค่ะ
Making plans up as we go, where we dance when no one knows just how we want it. We want it. Going left, going right, doesn't matter tonight, just how we want it. We want it. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need it.
ทุกวันนี้ที่เกดมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยก็มีกลุ่ม LGBTQ+ กลุ่มหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เกดมาอยู่จุดนี้ได้ให้เกดได้สามารถมีพื้นที่ที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าปีแรกที่เกดมาเกดประกวดนางงามเนี่ยเกดเก็บกดมากกดดันมากเพราะว่าเหมือนกับว่าในยุค เก้าสิบ น่ะเราต้องแบบเป็นผู้หญิงกุลสตรีเรียบร้อยเป็นนางงามเราไม่กล้าที่จะแสดงออกเพราะถูกกดถูกอยู่ในกรอบแต่ทุกวันนี้เพราะว่ากลุ่มนี้ทำให้เกดได้รู้ว่าไม่ต้องเก็บกดไม่ต้องเก็บเราเป็นยังไงเรามีเสียงเราแสดงออกมาได้เลยก็เลยเป็นลูกเกดในทุกวันนี้ค่ะแน่นอนที่เรามาวันนี้เพราะว่าเราต้องการ equality สำหรับทุกคนทุกกลุ่มนะคะมันไม่ใช่เฉพาะแค่กลุ่ม LGBTQ+ หรอกค่ะแต่ว่าทุกคนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ same sex marriage หรือผู้หญิงสตรีหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกคนควรจะมีเสียง นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นค่ะ
เอ่อวันนี้เป็นธีมสีม่วงนะคะวันนี้ก็เป็นวันเป็นเดือนของวัน PRIDEMONTH ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ลูกเกดนะคะที่จัดงานแบบดีแบบดีขึ้นมามากแล้วก็คนให้ความสนใจมากๆแล้วก็แบบมันเป็นวันถือว่าเป็นเป็นปีนี้มันเป็นปีที่ดีนะเพราะว่าทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ LGBTQ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็เออเราเราเห็นต่างๆว่าพวกกลุ่ม LGBTQ เนี่ยคือมีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนต่างๆก็แล้วแต่ก็วันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเป็นวันที่เป็นความภาคภูมิใจของของพวกเราอะค่ะจัดเต็มมากๆโดยเฉพาะเราเราเองเราก็จัดเต็มแล้วก็ให้ให้ค่อนข้างให้เกียรติงานนะแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยความเท่าเทียมคือความเท่าเทียม ปากบอกว่าเท่าเทียมแต่การกระทำมันยังไม่เท่าเทียมค่ะคือเราอยากให้คำพูดกับการกระทำอ่ะมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็อยากฝากหน่วยงานทุกๆหน่วยหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยากให้มองถึงกลุ่มกลุ่มของเราด้วยเราไม่ได้อยากให้แบบอยากได้สิทธิหรือสิ่งอื่นใดเหนือพิเศษกว่าคนอื่นแต่เราอยากได้ความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้หรือกลุ่ม LGBTQ หรืออยากได้ความเป็นคนที่มีความเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเป็นส่วนหนึ่งที่มาให้กำลังใจชาว LGBTQ+ ทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะชาว LGBTQ+ แต่ว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ เราก็มาช่วยกัน support ที่บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีตัวตนในสังคมนี้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับทุกๆคนค่ะ จัดเต็มมากค่ะ ติ๊นาสู้ไม่ไหวแล้วค่ะถ้าจัดเต็มขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นสีสันที่สวยงามมาก แล้วก็ทุกคนสนุกสนานมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดินจะเป็นบนแคทวอล์กที่เราเดินอยู่นี่ก็เป็นสีรุ้งมากนะคะ สีสันสดใสเราก็เลยต้องมาแบบว่าเรียบๆโกโก้นิดนึงค่ะ
ยุคไหนแล้วตอนนี้ <laughs> โลกมันเปลี่ยนไปแล้วคิดว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราควรจะเปิด แล้วก็ไม่ใช่แค่ยอมรับแต่ควรที่จะสนับสนุนด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ซินดี้โอเคทุกคนออกมาเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานแต่ซินดี้หวังหวังว่ามันไม่ได้จบแค่วันนี้วันเดียวเนาะเราควรจะผลักดันนโยบายที่ให้ในเรื่องของสิทธิพื้นฐานให้กับทุกๆคนทุกเพศค่ะ คิดว่าคนสองคนรักกันอยู่ด้วยกันเขาก็ควรได้รับสิทธิ์เท่า ๆกัน ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะเออก็ซินดี้ส่วนใหญ่ที่ซินดี้ทำจะเป็นความเท่าเทียมทางเพศด้านผู้ผู้หญิง แต่ผู้หญิงเราก็มีหลากหลาย definition เหมือนกัน ไม่ว่าจะ transgender ไม่ว่าจะเอิ่ม แล้วแต่เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราทุกคนควรจะร่วมกันค่ะ